ผมนายพิเชษฐ์ทิพย์โสมตัวแทนพนักงานดับเพลิงจำนวน สามสิบหก นาย มาเพื่อรับฟังโอวาทขณะนี้พร้อมแล้วพบ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีกับทุกคน สวัสดีนะครับวันนี้ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกคนได้มีความพร้อมในการที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เราได้สร้างศูนย์บรรเทาสาธารณภัยไว้ตรงนี้เนี่ย ถือเป็นโอกาสดีของพวกเรา สร้างความมั่นใจ นะให้กับ นักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในพื้นที่นอกพื้นที่ หรือชาวต่างชาติมาจากต่างประเทศอื่นๆที่มุ่งเป้ามาอย่างประเทศไทย และเลือกสถานที่ที่บริเวณ เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ เทศบาลเราประกอบไปด้วยห้าตำบล ตำบลสุรศักดิ์ตำบลบึงตำบลหนองขาม ตำบลบ่อวินและเขาคันทรง ฉะนั้นทุกคนทำงานกันก็อย่างเหน็ดเหนื่อย นายกก็เห็นใจอยู่เพราะว่า บางเคส เคสใหญ่ๆเราก็ผ่านมาแล้ว คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะสร้างอาณาจักรยังไงให้พวกเรานั้นน่ะมีความปลอดภัยมากกว่านี้โดยเฉพาะ เครื่องจักรกล หลายๆเคสที่หัวหน้าเกียงรายงานมา ฝ่ายเกียงรายงานมาว่า มีไฟไหม้ มีเหตุเพลิงไหม้มีอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีล้มตามถนนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นนอกพื้นที่ขอความร่วมมือมาก็ดี เราให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างเต็มที่ ก็ได้กำลังหลักกำลังใจจากพวกเรา พร้อมทั้งกำลังกาย ฉะนั้นในโอกาสนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นน่ะยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ตั้งใจทำงานที่ผ่านมาดีอยู่แล้ว แต่ขอว่าให้มันดีกว่านี้อีกนิดนึง เนื่องจาก พื้นที่เรามันกว้างและประชากร เริ่มเข้ามาเยอะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติได้มาลงทุนในเขตเราเนี่ยเยอะมาก ก็ฝากบอกทุกคนว่าทุกคนต้องให้ความสำคัญกับหน้าที่ เรื่องเวรนะเรื่องอยู่เวร ไม่จำเป็นจริงๆไม่เจ็บไม่ป่วยอย่าขาดเวรเพราะในระหว่างที่เราขาดเวรแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอุบัติภัยขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้น้ำพายุลมร้อนหรือน้ำท่วมมันมีความจำเป็นต้องใช้กำลังคนพร้อมทั้งเครื่องจักร ฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีก็ขอให้พวกเรานั้นนะตั้งใจอีกนิดนึงนะครับ สุดท้ายนี้ในภาพรวมแล้วที่ทำมานั้นดีอยู่แล้ว ต้องขอบคุณฝ่ายผู้บริหารด้วย เพราะว่าได้ผู้กำกับการดูแลเป็นอย่างดีให้พวกเรามีวันนี้ ในการที่เราได้สร้างศูนย์ป้องกันไว้ขนาดนี้ก็เพื่อพวกเราและมีที่ฝึก และมีที่อบรม
สวัสดีครับผมนายเกรียงไกรวีระพิพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตอนนี้ เราได้ทำการเปิดศูนย์ย่อยประจำตำบลบ่อวินเพื่อมารองรับ เหตุสาธารณภัยของประชาชนกับโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในเขตตำบลบ่อวินและตำบลเขาคันทรงนะครับตอนนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่มาประจำอยู่ที่ศูนย์นี้ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการรองรับเหตุที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ่อวินกับเขาคันทรงครับ
ครับวันนี้ได้มีการมาตรวจเยี่ยมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยแห่งใหม่ของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ จุดมุ่งหมายในการสร้าง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยไว้ เพื่อความ ไว้วางใจกับพี่น้องประชาชนในการที่มาอยู่อาศัย ในเขตพื้นที่นครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ นะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในพื้นที่ในจังหวัดชลบุรี นอกพื้นที่ทั่วประเทศที่มาลงทุน ชาวต่างชาติหลายๆชาติที่มาลงทุนในเขตนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ สร้างความมั่นใจและสร้างความมั่นคงแสดงถึงศักยภาพ ของท้องถิ่นเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ให้กับพี่น้องประชาชน ได้ทราบ และแสดงถึงความ เจริญก้าวหน้าที่ผู้ที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่นั้นน่ะ มีความมั่นใจว่า คณะผู้บริหารได้ดูแลท่านได้ ในศักยภาพของเรานั้นพร้อมที่จะดูแลท่านเมื่อมีเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเหตุเพลิงไหม้น้ำท่วมนะหรือ วาตภัยในในภาคฤดูร้อนด้วยในขณะนี้ ก็อยากจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วกันว่าเรามีศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งใหม่ ที่นครเจ้าพระยาสุรศักดิ์แห่งนี้ ติดต่อได้ที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ครับผม